สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สองร้อยหกสิบสอง ที่นี่น่าหรือบึงแห่งความตายที่ว่านั่นความเร็วของเสี่ยวจินนั้นฉับไวนักเพียงเวลาแค่ไม่นานมันก็พาต้วนหลิงเทียนมาถึงป่าหนาทึบแห่งหนึ่ง ป่าแห่งนี้แลดูแล้วรู้สึกคล้ายมันเคยผ่านความวินาศมาก่อน ร่องรอยการถูกทำลายและต้นไม้ที่เหลือเพียงแต่ตอกับเศษซากที่หักโค่นเผยให้เห็นถึงบรรยากาศอันสยดสยองหมองหม่น ยังไม่เพียงเท่านั้นฟ้าเหนือผืนป่ายังเต็มไปด้วยหมอกมัวสีดำทมิฬปกคลุมอย่างหนาทึบว้ำจากที่ร่ำลือดูเหมือนมันจะปกคลุมอยู่เช่นนี้ตลอดทั้งปีทำให้ด้านในป่านั้นต่อให้จะเป็นเวลากลางวันก็ยังนับว่ามืดไม่ต่างกลางคืน ทั้งเพราะหมอกนี้ยังทำให้ไม่มีใครคิดจะเข้าไปในป่าแห่งนี้ทางอากาศ นั่นเพราะไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าในหมอกทมิฬนั่นจะมีสัตว์อสูรบินได้ตัวใดที่แฝงตัวมากับความมืดคอยลอบโจมตีหรือไม่ สัตว์อสูรและสัตว์ดุร้ายทั้งหลายที่เติบโตขึ้นในป่าบริเวณนี้แน่นอนว่าพวกมันย่อมปรับตัวให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมยากที่จะแยกแยะได้ในเสี้ยวพริบตาคนนอกที่บุกรุกเข้ามาล้วนต้องจ่ายราคาไม่น้อยทั้งสิ้น เสี่ยวจินลงไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนบอกให้เสี่ยวจินลงไป เมื่อลงมาถึงด้านล่างแล้วต้วนหลิงเทียนก็เริ่มตรวจสอบบริเวณรอบๆตัวทันที ส่วนเจ้าเสี่ยวจินก็หดตัวกลับไปเป็นตัวเล็กเหมือนเดิม ต้นไม้ใบหญ้าในป่านี้แตกต่างจากต้นไม้ใบหญ้าของที่อื่นไม่น้อยเพราะมันหาได้มีสีเขียวอะไรเช่นนั้นไม่พวกมันหากไม่สีเทาเข้มก็เป็นสีดำใบที่งอกเงยออกมาก็แลดูเหี่ยวแห้งกอบกับสีที่มีเพียงสองสีก็ทำให้ทั้งป่าแลดูพิสดารไม่น้อย ไร้ซึ่งร่องรอยที่อยู่อาศัยของมนุษย์ อย่างที่คิดเอาไว้สมแล้วที่ถูกเรียกว่าบึงแห่งความตายลักษณะภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมแบบนี้ต่อให้เป็นผู้ฝึกยุทธแรกสัมผัสธรรมชาติมาเอง ก็ไม่น่าจะมีใครกล้าพูดได้เต็มปากว่ามีปัญญารอดไปจากที่นี่ได้ง่ายๆต้วนหลิงเทียนพึมพำออกมาหลังคิดในใจ เอาละเสี่ยวจินพวกเราเข้าไปกันเถอะต้วนหลิงเทียนกล่าวขึ้นก่อนจะนำพาเสี่ยวจินพุ่งร่างเข้าไปในป่าพลังวิญญาณแผ่ซ่านออกมา ความสามารถด้านจิตสัมผัสเองก็ถูกเร่งเร้าใช้ออกมาอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทุกการเคลื่อนไหวใดๆภายในขอบเขตรอบๆต้วนหลิงเทียนย่อมไม่ปล่อยให้คลาดสายตาไปได้แม้แต่น้อย ในขณะที่วิ่งลึกเข้าป่าไปเรื่อยๆต้วนหลิงเทียนพลันได้ยินเสียงอีการ้องกังวานไปทั่วเข้าหู ไม่อาจบ่งบอกได้ว่าดังมาจากทิศทางใดแต่เขายังคงมุ่งหน้าไปเรื่อยๆไม่ได้สนใจอะไรเพราะตอนนี้บึงน้ำที่เขาต้องการเห็นเขายังไม่ได้เห็นมัน จี๊ดจี๊ดต้วนหลิงเทียนไม่สนใจเสียงอีกาไม่ใช่ว่าเสี่ยวจินจะไม่สนด้วยมันได้ยินเสียงร้องคล้ายจะข่มขู่เช่นนี้แล้วมันก็บังเกิดความรู้สึกไม่ยอมแพ้ขึ้นมาเริ่มกู่ร้องส่งเสียงกลับไปในทันใดจี๊ด จี๊ดดด จี๊ดดด เสียงที่กู่ร้องเล็กแหลมผสานไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดไม่น้อย ดังสถานกึกก้องลั่นฟ้า ทันใดนั้นเองคลื่นเสียงกู่ร้องมากมายพลันดังขึ้นระงม ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ได้ยินว่าหลังจากที่มีเสียงระงมดังขึ้นเขายังได้ยินเสียงตีปีกที่ต่างพากันกระพือหลบลี้หนีจากไป ไม่นานเสียงกรีดร้องดังระงมนั่นก็หายไปหมด จี๊ดจี๊ดเจ้าหนูตัวน้อยเมื่อพบว่าเหล่าอีกาที่ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำหลบหนีจากไปหมดสิ้นแล้วก็อิ่มเอมใจไม่น้อยหันมามองต้วนหลิงเทียนพร้อมส่งเสียงทันทีพี่ใหญ่หลิงเทียนข้าหน้าเกรงขามใช่หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกลอกตาไปมองเจ้าหนูตัวน้อยอย่างอ่อนใจมันเป็นแค่ฝูงนกกาอันเป็นสัตว์ธรรมดาเท่านั้นเองนี่ เจ้ายังคิดพอใจกับเรื่องเท่านี้หรือ หัวน้อยๆของเจ้าเสี่ยวจินก้มลงไปอย่างหงอยเหงาในทันใดเมื่อได้ยินคำกล่าวของต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนยังคงนำพาเสี่ยวจินมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางเพื่อค้นหาบึงแห่งความตาย หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปพลังวิญญาณที่แผ่ซ่านออกไปจับสัมผัสรอบๆก็เริ่มสัมผัสได้ถึงที่ตั้งของหนองน้ำเล็กๆต้วนหลิงเทียนพุ่งร่างฉีกออกข้างคิดหลบหลีกหนองน้ำเล็กๆนี่และเดินมุ่งเข้าสู่ใจกลางสืบต่อ ทว่าในทันใดนั้นกลับมีสัตว์ดุร้ายตัวหนึ่งโผล่พรวดออกมาจากบริเวณเศษซากขอนไม้ผุพังไม่ไกลพุ่งมาจู่โจมต้วนหลิงเทียน จิตอย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายเหล่านั้นไม่ทันได้เฉียดกลายร่างต้วนหลิงเทียนเพราะทันใดนั้นเองปรากฏเสียงเล็กแหลมแผดดังขึ้นก่อนที่จะปรากฏรังสีกระบี่เส้นหนึ่งพุ่งออกมาด้วยความเร็วสูงทะลวงร่างพวกมันจนตกตายคาที่ เจ้าหนูสีทองตัวน้อยที่สังหารศัตรูด้วยความฉับไวกลับมาบนไหล่ต้วนหลิงเทียนพร้อมยืนจังก้าชูกระบี่เล่มในมืออย่างองอาจดวงตาสีมรกตคู่น้อยจับจ้องมองไปรอบๆอย่างระวังและดูราวกับผู้พิทักษ์ครั้งนี้ต้วนหลิงเทียนลูบหัวชมมันไปเบาๆคราหนึ่ง ยิ่งพวกเราเข้าไปลึกมากเท่าไหร่ พวกหนองบึงเล็กๆนี่ ยิ่งมาก็ยิ่งก็ มากขึ้น เรื่อยๆตอนนี้ที่เดินแทบจะไม่มีแล้วซ้ำบางจุดยังเป็นโคลนดูดอีกหากไม่ใช่ข้าสัมผัสได้คงลำบากไม่น้อยเกรงว่าหากเป็นคนอื่นถ้าไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธแรกสัมผัสธรรมชาติขึ้นไปคงลำบากแล้วพวกมันต้องใช้แพไม้สถานเดียวเมื่อถูกลอบโจมตีบนพื้นที่จำกัดอย่างบนแพคงไม่พ้นความตาย ในขณะที่เดินผ่านบริเวณอันตรายต้วนหลิงเทียนก็เริ่มทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมอย่างละเอียด แน่นอนเขารู้ดีว่าบริเวณนี้ยังนับว่าเป็นส่วนรอบนอกของบึงมรณะ บิดาที่หายตัวไปของข้าคงไม่ได้ตกตายเพราะลื่นตกลงไปในหนองน้ำหรือพวกโลนดูดอะไรนี่หรอกนะเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาต้วนหลิงเทียนก็อดหนาวไปถึงไขสันหลังเสียไม่ได้ นี่หากบิดาของเขาพลัดตกลงบึงโคลนดูดอะไรเช่นนี้นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายคงต้องจากไปถาวรแล้ว เสี่ยวจินข้าจะเพิ่มความเร็วในการเดินทางอีกระดับ หากมีสัตว์อสูรตัวใดเข้ามาใกล้เจ้าจัดการพวกมันได้เลย ทันใดนั้นเองพลังงานต้นกำเนิดก็เริ่มถ่ายเทไปยังขาของต้วนหลิงเทียนอย่างแน่นหนา เมื่อกล่าวคำบอกเจ้าเสี่ยวจินจบ จี๊ดเมื่อได้ยินคำตอบกลับของเจ้าหนูตัวน้อย ต้วนหลิงเทียนก็เร่งความเคลื่อนไหวในทันใด เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ตอนนี้ร่างต้วนหลิงเทียนพุ่งเหินทะยานไปด้วยความเร็วสูงสายตาจับจ้องดั่งพญาเหยี่ยวมองจุดถีบตัวเล็กๆเบื้องหน้ากระโดดชิ่งไปชิ่งมาด้วยความเร็วสูงและคล้ายลมพายุใต้ฝุ่นหอบหนึ่ง เหนือขึ้นไปปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณหนึ่ง สองร้อยสิบเอ็ดตัวห่อตะบึงข้ามฟ้าติดตามมา ระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่เจ็ด พลังลมเบื้องต้น ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางบึงแห่งความตายด้วยความเร็วเต็มพิกัด ส่วนทางด้านสัตว์อสูรและสัตว์ดุร้ายระหว่างทางนั้นยิ่งลึกเข้าไปมากเท่าไหร่พวกมันก็ทวีความดุร้ายและอันตรายมากขึ้นเท่านั้น อย่างไรก็ตามพวกมันยังคงเป็นแค่สัตว์อสูรกับสัตว์ดุร้ายเท่านั้นไม่มีตัวใดสามารถทานทนการโจมตีของเสี่ยวจินที่เป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สามได้เลย หุ้มมมทันใดนั้นเองเห็นสัตว์ดุร้ายตัวเขื่องพุ่งมาอย่างน่ากลัวปากกระหายเลือดของมันอ้ากว้างน้ำลายหยดยืดเผยฟันแหลมคมเรียงเป็นซี่พร้อมบดขยี้ขบเคี้ยวร่างของเขา นับว่ามันเป็นสัตว์ดุร้ายตัวหนึ่งที่มีรูปร่างอัปลักษณ์น่าเกลียดนักต้วนหลิงเทียนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าตัวอะไร หืมระดับครึ่งก้าวธรรมชาติต้วนหลิงเทียนที่กำลังพุ่งร่างอยู่เมื่อเจอคมเขี้ยวกระโจนเข้ามาก็เป็นอันต้องหยุดชะงักและยกคิ้วขึ้น เนื่องเพราะสัตว์ดุร้ายที่อ้าปากพุ่งร่างมานั้นเหนือขึ้นไปจากร่างของมันปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณหนึ่ง ห้าร้อยตัว อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่ได้กังวลแม้แต่น้อย จี๊ดหนูสีทอง ตัวจิ๋ว เผยแววตาดุร้ายแกร่งกร้าวกระบี่วิญญาณเล่มเล็กในมือเปล่งแสงเรืองรองส่องสว่างออกมาก่อนที่ทั้งหนูทั้งกระบี่จะพุ่งทะยานปานดาวหางทะลวงผ่านกลางกระหม่อมของสัตว์ดุร้ายน่าเกลียดตัวนั้น ร่างของมันพลิกหมุนกลางอากาศจากแรงเฉื่อยก่อนที่จะร่วงลงไปนอนแน่นิ่งไร้ซึ่งสัญญาณชีพใดๆหลงเหลือ ต้วนหลิงเทียนระบายลมหายใจออกมาด้วยอารมณ์สะท้อนเล็กน้อยเมื่อเห็นภาพนี้ ไม่กี่ปีที่แล้วตอนที่เขายังไม่ได้ออกเดินทางจากอาณาจักรนภาล่องไปยังอาณาจักรพนาคราม ตัวตนระดับครึ่งก้าวธรรมชาตินับว่าเป็นตัวตนระดับที่ต้วนหลิงเทียนยากจะเอาชนะ แต่ตอนนี้ให้กล่าวถึงยังไม่คู่ควร สามสิบปีก่อนสายน้ำไหลมุ่งตะวันออกสามสิบปีต่อมาสายน้ำไซไหลสู่ตะวันตกนับว่าคำกล่าวนี้ไม่ผิดเลย จริงๆต้วนหลิงเทียนส่ายหัวก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ใจกลางบึงแห่งความตายต่อ ความหมายคล้ายน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา ในขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็เริ่มชะลอความเร็วในการเคลื่อนไหวลงมาขีดขั้นหนึ่ง เพราะเขารู้ว่าตอนนี้มันเริ่มเข้าสู่พื้นที่อันตรายอันเป็นส่วนใจกลางของบึงแห่งความตายแล้ว หากเร่งรีบเกินไปอาจจะพลาดเอาได้ เพราะอาจมีสัตว์อสูรปีศาจซ่อนตัวอยู่บริเวณนี้ และข้อพิสูจน์ว่าความคิดต้วนหลิงเทียนไม่มีผิดเพี้ยนเลยสักนิดนั่นก็คือหลังจากที่เขาเดินทางต่อไปได้อีกเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นสัตว์อสูรปีศาจตัวหนึ่งที่ทั้งหลังของมันกลับปกคลุมไปด้วยวยเกล็ดที่เป็นเกราะแกร่งขดตัวกลมพุ่งมาด้วยความเร็วอันน่าพรั่นพรึงเส้นแสงสีแดงลากตัดผ่านระยะทางด้วยความเร็วสูงจี้ดิ่งมาหมายทำร้ายต้วนหลิงเทียน เหนือขึ้นไปปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ตัวห่อตะบึงย่ำอากาศมาทางต้วนหลิงเทียนแสงพลังสาดส่องทอประกายข้ามฟ้าปานสายรุ้ง จี๊ดดดเสี่ยวจินที่ยืนอยู่บนไหล่ของต้วนหลิงเทียนกระโจนร่างออกมาก่อนที่หนูตัวน้อยจะกลายเป็นลำแสงสีทองเส้นหนึ่งพุ่งไปพร้อมทิ้งเสียงอัศนีเลือนลั่นไว้ตามรายทางจี้ตรงไปหมายสกัดลำแสงสีแดงอันเป็นสัตว์อสูรปีศาจตัวแรกที่หาญกล้าโจมตีต้วนหลิงเทียนซึ่งซึ่งหน้า เคร่งงงง เสียงกระบี่ปะทะกับเกราะของตัวนิ่มดังสนั่นลั่นขึ้นมา มิคิดคาดภาพเสี่ยวจินเสือกระบี่กระบี่ฐานโบร่างศัตรูที่ได้เห็นกันบ่อยครั้งครานี้กลับไม่เกิดขึ้นเกล็ดของมันกลับเบี่ยงกระบี่ของเสี่ยวจินออกไปได้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งทนทานที่กระทั่งอาวุธวิญญาณระดับหกยังไม่อาจทะลวงผ่าน หืมเกล็ดที่ทอเรียงตัวกันเป็นเกราะของสัตว์อสูรตัวนี้พลังป้องกันช่างสูงล้ำทนทานนักต้วนหลิงเทียนประหลาดใจไม่น้อย ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังประหลาดใจอยู่นั้นเสี่ยวจินเมื่อไม่อาจเจาะผ่านปราการป้องกันที่หุ้มไว้ทั้งแผ่นหลังของอีกฝ่ายได้ มันก็พุ่งรางมาอีกครั้ง ทว่าครานี้กลับเลือกที่จะพุ่งเสียบทะลวงร่างอีกฝ่ายจากท้องของมัน นี่เพราะเกล็ดอันแข็งแกร่งของมันนั้นปกคลุมไปทั่วแผ่นหลังเท่านั้นไม่ได้มีปกคลุมหน้าท้องแต่อย่างไร ทำให้หน้าท้องเป็นจุดอ่อนถึงตายของมัน จี๊ดเสี่ยวจินพุ่งร่างกลับมายังไหล่ของต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะร้องขอความดีความชอบพี่ใหญ่หลิงเทียนเป็นอย่างไรข้าน่าเกรงขามใช่หรือไม่ว่าแต่เจ้าสัตว์อสูรปีศาจตัวนี้ถึงแม้มันจะอ่อนแอกว่าข้ามาก แต่เกราะของมันช่างแข็งแกร่งทนทานยิ่งนัก ข้ายังไม่อาจเจาะทะลวงได้แม้จะลงมือสุดกำลังแล้ว สายตาของต้วนหลิงเทียนจับจ้องมองไปในทันใดเมื่อได้ยินคำกล่าวบอกของเสี่ยวจินและเมื่อเขาสังเกตสัตว์อสูรปีศาจตัวนี้ให้ดีๆก็พบว่านอกจากบาดแผลที่บริเวณท้องของมันแล้ว มันก็ไม่มีร่องรอยบาดเจ็บที่ไหนในร่างอีกเลย สัตว์อสูรปีศาจตัวนี้มัน ต้วนหลิงเทียนนั่งลงไปคุยเขี่ยซากสัตว์อสูรปีศาจที่เสี่ยวจินทะลวงท้องของมันจนตกตายก่อนที่จะจับเกล็ดด้านหลังของมัน แล้วค้นหาในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็พบข้อมูลของสัตว์ตัวนี้ มันคือนิ่มสีชาติ ดวงตาต้วนหลิงเทียนทอประกายวูบวาบขึ้นมา จี๊ดเสี่ยวจินมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยความสงสัย เสี่ยวจินนิ่มสีชาตินี้นับว่าเป็นสัตว์อสูรปีศาจที่หาได้ยากมาก เจ้าเอากระบี่วิญญาณของเจ้ามาให้ข้าก่อนเร็วต้วนหลิงเทียนกล่าวอธิบายเสี่ยวจินคร่าวๆก่อนที่จะรับเอากระบี่วิญญาณของเสี่ยวจินมา ครู่ต่อมาเปลวเพลิงหลอมศาสตราระดับห้าพลันถูกจุดขึ้นเหนือฝ่ามือของต้วนหลิงเทียนแล้วเขาก็กดฝ่ามือที่ระอุไปด้วยเปลวเพลิงลงไปยังเกล็ดด้านหลังของนิ่มสีชาติ หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีเกล็ดที่ทอเป็นเกราะด้านหลังของมันก็เริ่มหลอมละลาย หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเกล็ดที่เป็นเกราะของมันก็ถูกต้วนหลิงเทียนหลอมละลายจนอยู่ในรูปของของเหลว หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็รีบหยิบเอาวัตถุดิบที่จำเป็นต้องใช้ในการหลอมสร้างศาสตราของจักรแหวนมิติและเริ่มหลอมทั้งหมดให้กลายเป็นของเหลวด้วยเปลวเพลิงหลอมศาสตราทันที สุดท้ายต้วนหลิงเทียนต้วนหลิงเทียนก็ใช้เกล็ดของนิ่มสีชาตินี้เสริมคุณสมบัติและยกระดับอาวุธวิญญาณได้สำเร็จกระบี่วิญญาณเล่มจิ๋วของเสี่ยวจินที่เดิมเป็นอาวุธวิญญาณระดับหกมันก็กลายเป็นระดับห้าจนได้ เจ้าลองใช้ดูสิต้วนหลิงเทียน ส่งกระบี่วิญญาณไปให้เสี่ยวจิน ดวงตาคู่หยกกลมเล็กของเจ้าหนูตัวน้อยเปล่งปลั่งดั่งจะยิงลำแสงได้ มันรีบคว้ากระบี่เล่มจิ๋วดังหมับและเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดทันที หลังจากนั้นมันเริ่มถ่ายเทพลังงานต้นกำเนิดไปยังกระบี่วิญญาณ วิ่งงงง ทันใดนั้นเองเงาร่างช้างแมมมอธโบราณ สี่พัน ตัวพลันปรากฏเหนือร่างเสี่ยวจินก่อนที่จะมีปรากฏเพิ่มมาอีก สองพัน ช้างแมมมอธโบราณด้านข้าง กล่าวง่ายๆว่ายามนี้หากถือกระบี่วิญญาณระดับห้าในมือความแข็งแกร่งของเสี่ยวจินมีถึง หก ศูนย์ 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 ช้างแมมมอธโบราณ เพิ่มพูน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ งั้นหรือ ไม่เลวต้วนหลิงเทียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ จี๊ดจี๊ดดวงตาของเจาะหนูตัวจ้อยทอประกายวูบวาบมันแกว่งไกวกระบี่เล่มจิ๋วไปมาส่งคลื่นพลังกระบี่ไร้สภาพซัดทำลายต้นไม้ดินหินรอบๆจนพินาศสันตโรท่าทางจะถูกใจหนักหนา ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ไม่รอช้ารีบหยิบกระบี่อ่อนดาราม่วงของเขาออกมาและใช้เกล็ดของนิ่มสีชาตินี้เพื่อยกระดับกระบี่อ่อนของตัวเองเช่นกัน หลังจากที่ทำการหลอมเสริมความแข็งแกร่งของกระบี่อ่อนดาราม่วงเสร็จแล้วต้วนหลิงเทียนก็ทดสอบใช้ดูพบว่าอำนาจเพิ่มพูนก็เหมือนกันกับกระบี่วิญญาณของเสี่ยวจิน สามารถเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกล็ดที่แข็งดั่งเกราะของตัวนิ่มสีชาตินี่นับว่าเป็นของดีนัก เปลวเพลิงหลอมศาสตราของต้วนหลิงเทียนเริ่มปะทุขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่จะไปจัดการหลอมละลายเกล็ดที่เหลือของนิ่มสีชาติจนหมด แล้วนำมันออกมาเก็บไว้ในแหวนมิติ เกล็ดแข็งแกร่งของนิ่มสีชาตินี้นับว่าเป็นวัตถุดิบที่พิเศษเลิศล้ำไม่น้อยสำหรับใช้ในการหลอมสร้างปรับแต่งอาวุธวิญญาณระดับ ห้า เอาละเราไปกันต่อเถอะหลังจากเก็บเกี่ยวทั้งหมดแล้ว ต้วนหลิงเทียนก็พาเจ้าเสี่ยวจินมุ่งหน้าเข้าใจกลางบังแห่งความตายอีกครา ในการเดินทางทั้งคู่พบพานสัตว์อสูรปีศาจจำนวนไม่น้อยแต่ทั้งหมดก็ไม่รอดเงื้อมือของเจ้าเสี่ยวจินที่กำลังคึกคักอักโข ตอนนี้ด้วยอำนาจเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของกระบี่วิญญาณเล่มจิ๋วในมือเจ้าหนูตัวน้อยมันมีความแข็งแกร่งสูงถึง หกพัน ช้างแมมมอธโบราณ นี่ถ้ามันใช้ครึ่งก้าวพลังสายฟ้าขั้นสูงผสานไปกับการโจมตีด้วยเท่ากับว่ามันสามารถใช้การโจมตีที่มีอำนาจพลังทำลายล้างสูงถึง หกพันห้าร้อย ช้างแมมมอธโบราณ หากจะนับในแง่ของความแข็งแกร่งด้านพลังโจมตีนี่แล้วหลักก็เสี่ยวจินสามารถเทียบได้กับสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สี่ที่สามารถเข้าใจครึ่งก้าวพลังชั้นสูงได้แล้ว แต่ถ้าหากสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สี่ตัวนั้นมันดันมีความเข้าใจในเรื่องของพลังด้อยกว่าครึ่งก้าวพลังขั้นสูงหลักก็ ความแข็งแกร่งของมันจะอ่อนด้อยกว่าเสี่ยวจินทันที เพราะหลังจากทั้งหมดสัตว์อสูรปีศาจตัวอื่นมันหาได้มีอาวุธวิญญาณเหมือนเสี่ยวจินไม่ แน่นอนว่าถึงแม้เหล่าสัตว์อสูรปีศาจจะไม่ได้มีอาวุธวิญญาณแต่ก็มีบางตัวที่พัฒนาร่างจนมีไพ่ตายและอาวุธที่สามารถทดแทนอาวุธวิญญาณได้รวมถึงพวกสัตว์อสูรปีศาจที่มีพรสวรรค์และลักษณะพิเศษทางธรรมชาติด้วย ยกตัวอย่างก็เช่นตัวนิ่มสีชาติเมื่อครู่ เกล็ดแข็งแกร่งที่ปกคลุมไปทั่วทั้งหลังของมันปานชุดเกราะนั่นเป็นอะไรที่เสี่ยวจินลงมือเต็มกำลังพร้อมทั้งใช้อาวุธวิญญาณระดับหกยังไม่อาจทะลวงผ่านได้ สุดท้ายเป็นเพราะเจ้าเสี่ยวจินมันมันฉันสามารถค้นพบจุดอ่อนของอีกฝ่ายได้จึงจัดการมันได้ไม่ยากเย็นอะไร ต้วนหลิงเทียนก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆแต่ทันใดนั้นเองอยู่ดีๆเจ้าเสี่ยวจินก็กู่ร้องออกมาเสียงดัง ทำให้ต้วนหลิงเทียนจำต้องหยุดรั้งฝีเท้าเอาไว้ เสี่ยวจิน เจ้าเป็นอะไรไปต้วนหลิงเทียนมองไปยังเจ้าหนูตัวน้อยบนบ่าก่อนที่จะกล่าวถามออกมาอย่างสงสัย เพราะเห็นตัวมันสั่นระริกแปลกๆ จิ๊กจิ๊กเจ้าหนูตัวน้อยยังไม่ตอบคำเพียงร้องออกมา เสียงดังก่อนที่จะหันไปมองทางขวามืออย่างระแวดระวัง ต้วนหลิงเทียนก็หันมองตามสายตาเจ้าหนูตัวน้อยไป และเขาก็เห็นว่าบริเวณตรงนั้นมีไอสีดำบางอย่างแผ่ซ่านปกคลุมอยู่ไม่อาจมองเห็นได้ชัดเจนว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เจ้าเห็นอะไรในนั้นงั้นหรือพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนค่อยๆแผ่พุ่งออกไปพยายามสัมผัสทว่าเขากลับรู้สึกคล้ายถมหินลงมหาสมุทรไม่อาจสัมผัสได้ถึงสิ่งใด พี่ใหญ่หลิงเทียนท่านสัมผัสได้หรือไม่กลิ่นอายที่แผ่ซ่านออกมาจากทางนั้น มันช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักเสียงเด็กสาวตัวน้อยดังขึ้นในหูในน้ำเสียงยังเจือไปด้วยร่องรอยความหวาดกลัวไม่น้อย ไม่นี่ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมา หลังจากนั้นเขาก็ลองเดินไปดูให้รู้แน่ชัดร่างคนค่อยๆจมหายไปในไอหมอกสีดำ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนเดินอยู่กลางหมอกสีดำ มองไม่เห็นกระทั่งนิ้วมือตัวเองเพียงพึ่งพลังวิญญาณสัมผัสรอบตัวตรวจสอบทิศทางเท่านั้น อย่างไรก็ตามพลังวิญญาณก็ไม่ได้เหมือนดวงตา มันเพียงบอกต้วนหลิงเทียนได้คร่าวๆเท่านั้นว่าด้านหน้ามีบึงน้ำแต่ไม่อาจบอกทิศทางที่แน่ชัดได้ พี่ใหญ่หลิงเทียนท่านไปทางขวาอีกนิดยังนับว่ามีโชคไม่น้อยที่เสียงของเจ้าหนูดังขึ้นบอกทิศทำให้ต้วนหลิงเทียนไม่ต้องเดินงมไปเรื่อยดั่งคนตาบอด ภายใต้คำแนะนำของเสี่ยวจินต้วนหลิงเทียนก็เดินมาถึงหลุมลึกประหลาดหลุมหนึ่งที่อยู่ไม่ห่างจากบึงน้ำสักเท่าไหร่ หลุมที่ตั้งข้างบึงนี้ยิ่งมองยิ่งน่ากลัวไม่อาจเห็นก้นบึ้งของมันได้ด้วยมีไอสีดำค่อยๆม้วนวนเอ่อล้นขึ้นมาตลอดเวลา เฮ้ต้วนหลิงเทียนลองตะโกนลงไปในหลุมเพื่อฟังเสียงสะท้อนของตัวเองเพื่อวัดระยะคร่าวๆและกว่าเสียงสะท้อนจะดังขึ้นมามันก็กินเวลาไปหลายอึดใจ ลึกมาก ม่านตาของต้วนหลิงเทียนหดแคบลงโดยพลัน พี่ใหญ่หลิงเทียนมัน มันอยู่ข้างในการส่งเสียงของเจ้าหนูน้อยครานี้สั่นเครือไปไม่น้อย กลิ่นอายที่ทำให้เจ้ารู้สึกกลัวมาจากหลุมลึกมองไม่เห็นก้นนี่หรือต้วนหลิงเทียนมองไปยังเจ้าหนูตัวน้อยพร้อมขมวดคิ้วเสี่ยวจิน เจ้าแน่ใจหรือไม่ได้สัมผัสอะไรผิดพลาดนะ เจ้าหนูตัวน้อยส่ายหัวไปมาไม่ มันอยู่ด้านล่างจริงๆพี่ใหญ่หลิงเทียนหากท่านไม่เชื่อข้าข้าจะพาท่านลงไปดูเมื่อมันกล่าวจบมันก็โดดออกจากไหล่ต้วนหลิงเทียนไปก่อนจะขยายร่างร่างขึ้นมา เอาล่ะต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำเจ้าหนูน้อยเรื่องนี้นับว่ากระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นพานให้สงสัยนัก เขาอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ด้านในกันแน่ถึงกับทำให้เสี่ยวจินหวาดกลัวได้อย่างนี้ ในความคิดของเขามันต้องเป็นอะไรไม่ธรรมดาแน่นอน หลุมลึกนี้นับว่ามีขนาดใหญ่โตไม่น้อยแม้เจ้าเสี่ยวจินจะขยายร่างใหญ่โตก็ไม่มีปัญหาอะไรในการลงไป เสี่ยวจินค่อยๆร่อนลงไปในหลุมลึกนำพาต้วนหลิงเทียนลงไปอย่างช้าๆพวกเรายังลงไปไม่ถึงก้นหลุมอีกหรือหลังจากผ่านไปสิบห้านาทีแล้วต้วนหลิงเทียนยังพบว่าเจ้าเสี่ยวจินยังค่อยๆพาเขาร่อนลงไปยังไม่ถึงเสียทีจนอดที่จะถามออกมาไม่ได้ ใกล้แล้วเจ้าหนูส่งเสียงตอบกลับ สุดท้ายหลังจากผ่านไปอีกสิบกว่าลมหายใจความเร็วในการร่อนลงของเจ้าเสี่ยวจินก็ยิ่งช้าลงจนหยุดพี่ใหญ่หลิงเทียน ท่านดูนั่น ต้วนหลิงเทียนมองไปตามทิศทางที่เจ้าหนูชี้ไป เขาสังเกตว่าภายในหลุมลึกนี่กลับมีโพรงถ้ำอยู่ตรงขอบผนังด้านหนึ่ง กล่าวให้ถูกมันเป็นทางเดินถ้ำสายหนึ่ง เอ๊ะครู่ต่อมาดอกไม้ดอกหนึ่งที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าทางเดินถ้ำนั้นก็ได้ดึงดูดความสนใจต้วนหลิงเทียนไปไม่น้อย ดอกไม้ดอกนี้กลับพิกลนักมันไร้สีสันใดๆมีเพียงความดำมืดเท่านั้นด้วยสีของมันทำให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมรอบๆทำให้ต้วนหลิงเทียนแทบจะมองไม่เห็นมันแล้ว ตอนนี้ด้วยการชี้นำของต้วนหลิงเทียนร่างของเจ้าเสี่ยวจินก็ค่อยๆลอยไปใกล้หน้าปากถ้ำเมื่อใกล้มากพอต้วนหลิงเทียนก็เห็นลักษณะรูปร่างของดอกไม้สีดำนี่ชัดถนัดตา หลังจากที่ค้นหาภายในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ต้วนหลิงเทียนก็รู้ว่ามันคืออะไร พฤกษานิรันดร์ม่านตาของต้วนหลิงเทียนหดแคบลงเขาไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นพฤกษานิรันดร์ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นพฤกษานิรันดร์แต่ทว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาได้ยินชื่อมัน ตลอดหลายปีที่ผ่านมาที่มารดาเขาต้องทุกข์ทรมานจากการหายตัวไปของบิดาล้วนเกี่ยวข้องกับมันเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเพราะเพื่อพฤกษานิรันดร์นี้ ทำให้บิดาของเขาต้องดันด้นมายังบึงแห่งความตายนี่และนั่นก็เป็นเบาะแสสุดท้ายก่อนที่บิดาเขาจะหายตัวไป แต่ตอนนี้มันผ่านมาแล้วยี่สิบปีเขากลับได้พบพฤกษานิรันดร์ กลับมาบังเอิญพบเจอเช่นนี้จริงๆต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆก่อนที่จะเอื้อมมือไปเก็บมันขึ้นมา พฤกษานิรันดร์นับว่าเป็นสมุนไพรที่มีคุณค่าสูงมาก มันประเมินค่าไม่ได้การจะหลอมปรุงโอสถพิเศษหลายหลากชนิดล้วนต้องใช้มันเป็นส่วนผสมสำคัญ ฟู่ ต้วนหลิงเทียนสำรวจบริเวณหน้าทางเดินถ้ำนี่เล็กน้อยเมื่อไม่พบว่ามีอะไรผิดปกติก็กระโดดลงไปยืนด้านในก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้าไปช้าๆส่วนเจ้าเสี่ยวจินก็หดตัวกลับเป็นหนูน้อยกระโดดขึ้นไปนั่งบนไหล่ต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง สถานที่แห่งนี้มันคืออะไรกันแน่ต้วนหลิงเทียนที่ค่อยๆเดินเข้าไปในทางเดินถ้ำก็พบว่ายิ่งมายิ่งมืดสุดท้ายก็ไม่เห็นแม้ปลายจมูก ฟู่ ต้วนหลิงเทียนแบฝ่ามือขึ้นมาก่อนที่จะจุดเปลวเพลิงหลอมศาสตราขึ้นมาแสงเรืองรองส่องสว่างไปทั่วถ้ำ แล้วต้วนหลิงเทียนก็ค่อยๆเดินลึกลงไป หนึ่งคนหนึ่งหนูย่างกรายเข้าไปในทางเดินถ้ำอันลึกยาวกว่าชั่วโมงเรื่องนี้ทำให้ทั้งสองต่างประหลาดใจและบังเกิดความกลัวไม่น้อยสถานที่แห่งนี้มันยังไงกันแน่ลึกลับและน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ตลอดระยะเวลาที่เดินมาต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ว่าทางเดินถ้ำนี้มันค่อยๆลาดลงไปเรื่อยๆ ตอนนี้หากเขาประมาณคร่าวๆก็ได้ว่าเขาเดินลึกลงไปจากตอนแรกไม่ต่ำกว่าหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมตรแล้ว พี่ใหญ่หลิงเทียนเรากำลังเข้าใกล้กลิ่นอายที่ข้าว่ามากขึ้นทุกทีแล้ว น้ำเสียงของเจ้าหนูตัวน้อยดังขึ้นอีกครั้ง นั่นทำให้ต้นหลิงเทียนระบายนบายออกมาด้วยความโล่งอกอย่างน้อยเขาก็มีความหวังว่าจะพบเจออะไรอยู่บ้าง ในที่สุดเมื่อผ่านพ้นไปอีกครึ่งชั่วโมงทันทีที่ต้นหลิงเทียนเลี้ยวโค้งหนึ่งเขาก็เห็นแสงสว่างเล็กๆที่อยู่ห่างไกลด้านหน้า หืมนั่นมันทางออกหรือเปล่าต้นหลิงเทียนกล่าวพึมพำออกมาก่อนที่จะเร่งเดินออกไป ในที่สุดจุดแสงสว่างเล็กก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและเมื่อเดินออกไปเขาก็พบสถานที่สถานที่สว่างไสวราวกับกลางวัน พื้นที่บริเวณนี้ช่างพิลึกอยากจะกล่าวนักมันคล้ายกับห้องโถงหรือท้องพระโรงในวังหลวงอะไรทำนองนั้น ทั้งโถงนี้ยังนับว่างดงามไม่น้อยและคล้ายเขาจะพบพานเข้ากับพระราชวังใต้ดินเข้าแล้ว เหนือขึ้นไปบนเพดานเขาพบไข่มุกเรืองแสงขนาดใหญ่เก้าเมตรที่คอยส่องแสงนำพาให้พื้นที่สว่างไสว ไข่มุกเรืองแสงนี่ใหญ่โตนัก ยังใหญ่กว่าไข่มุกเรืองแสงที่ข้าได้จากประมุขตระกูลฉางที่เมืองหงฟ้าในวันนั้นซะอีก ประกายตาของต้วนหลิงเทียนพลันส่องสว่างขึ้นไม่น้อย สุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็ละสายตาจากไข่มุกบนเพดานและหันไปสำรวจรอบๆห้องโถง ทันใดนั้นเองสายตาของเขาก็ถูกโครงกระดูกโครงหนึ่งที่อยู่ด้านข้างห้องโถงดึงดูดความสนใจไม่น้อย ยังคงมีเศษซากเสื้อผ้าติดอยู่บนโครงกระดูกเล็กน้อย แต่สภาพของพวกมันก็เน่าเปื่อยผุพังไปตามกาลเวลาหมดสิ้นแล้ว จากลักษณะและโครงสร้างของโครงกระดูกนี้ต้วนหลิงเทียนสามารถบ่งบอกได้ว่ามันสมควรเป็นโครงกระดูกของผู้ชายคนหนึ่งนี่เป็นผู้ใดกันแล้วทำไมมันต้องเข้ามาที่นี่ความอยากรู้อยากเห็นค่อยๆก่อเกิดในใจต้วนหลิงเทียนเขาค่อยๆเดินไปสำรวจโครงกระดูกนั่นช้าๆครู่ต่อมาเขาก็พบว่าบริเวณกระดูกหน้าอกมีร่องรอยการแตกหักเป็นเสี่ยงดูท่าแล้วสาเหตุการตายของมันคงไม่แคล้วถูกผู้ใดซัดฟาดฝ่ามือทะลวงดวงใจมา พี่ใหญ่หลิงเทียนนี่มันอันใดหรือเสียงเจ้าหนูตัวน้อยดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียน ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้แต่ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนสังเกตเห็นว่าเจ้าหนูตัวน้อยได้กระโจนออกจากไหล่เขา และลงไปคุ้ยๆแถวส่วนเอวโครงกระดูกเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ไปคว้าหยิบป้ายบางอย่างขึ้นมา ใบหน้าต้วนหลิงเทียนซีดลงไม่น้อยเมื่อเห็นป้ายประจำตัวนี่ชัดถนัดตา นั่นเพราะบนป้ายนี้มีคำต้วนสลักไว้อย่างแจ่มชัด เป็นป้ายประจำตัวของคนสกุลต้วนเมื่อต้วนหลิงเทียนพบเบาะแสสำคัญนี้เขาก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆทันที เพราะนอกจากคำว่าต้วนแล้วยังมีอีกคำหนึ่งที่ชัดเจนมาก หลัก คนผู้นี้เป็นคนของตระกูลหลัก ป้ายประจำตัวเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนพบว่าผู้ที่ครอบครองก็มีประมุขตระกูลต้วนหรูหัวอาวุโสหลักต้วนเฉินและก็ต้วนหรูหมิงลุงสี่ของเขา เป็นป้ายที่จะมอบให้ลูกหลานสายโลหิตหลักของตระกูลต้วนเท่านั้น หรือว่ากระดูกนี้จะเป็นต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าอย่างแรงหัวใจของเขายังเต้นระรัวถี่ขึ้นมาสายตาจับจ้องมองไปยังโครงกระดูกอีกครั้ง เป็นไปได้หรือไม่ว่าที่แท้โครงกระดูกนี้คือบิดาที่หายตัวไปของเขาต้วนหรูเฟิง หลังจากมองอยู่นานรอยยิ้มขื่นขมปรากฏขึ้นที่มุมปากของต้วนหลิงเทียน หากโครงกระดูกนี้เป็นของบิดาที่หายตัวไปของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้สึกเศร้าอะไรมากสักเท่าไหร่ แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสูญเสียและว่างเปล่าในใจไปเล็กน้อย เพราะจะอย่างไรสุดท้ายแล้วมารดาของเขาก็ยังคงเชื่อมั่นว่าบิดาของเขายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง จี๊ดจี๊ดตอนนี้เองเจ้าเสี่ยวจินก็ร้องออกมาอีกครั้งเมื่อมันเห็นอะไรแวววาวบางสิ่ง พี่ใหญ่หลิงเทียนข้าพบแหวนมิติล่ะ เป็นแหวนมิติจริงๆสายตาของต้วนหลิงเทียนพลันจับจ้องไปยังต้นเสียงทันที เขาเห็นว่าตอนนี้เจ้าหนูตัวน้อยไปอยู่บริเวณด้านขวาของโครงกระดูกและกำลังยื้อยุดฉุดดึงแหวนมิติของจากกระดูกนิ้ว ต้วนหลิงเทียนไปเอาแหวนมิตินั่นมาก่อนที่จะหยดเลือดทำสัญญาผูกมัดกับมัน ข้าหวังว่าจะมีอะไรพิสูจน์อัตลักษณ์ของโครงกระดูกนี้ได้อยู่ภายในแหวนมิตินะต้วนหลิงเทียนพึมพำออกมาในใจก็ครุ่นคิดเรื่องราวไม่น้อยยิ่งมาอารมณ์ของเขาก็ยิ่งสั่นไหว เรื่องที่ทำให้เขากังวลที่สุดก็คือที่แท้โครงกระดูกนี้เป็นของบิดาที่หายตัวไปของเขาจริงๆหากยืนยันได้เช่นนั้นแล้วไม่รู้ว่ามารดาของเขาจะเสียใจมากแค่ไหน เอาล่ะ ถึงแม้ว่าข้าจะยืนยันได้ว่านี่เป็นกระดูกพ่อข้าจริงข้าก็ต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ในใจข้าให้มันเป็นความลับไปชั่วชีวิต ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่อยกล่าวออกมา นี่เพราะเขาไม่อยากทำให้มารดาของเขาต้องเสียใจ เพราะจะอย่างไรตอนนี้มารดาของเขาก็ยังคงหลงเหลือความหวังอันเป็นแรงใจและกล่าวได้ว่านางเองก็ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความหวังอันนี้ หากให้นางยังมีแรงใจใช้ชีวิตเช่นนี้ต่อไปคงดีที่สุด หลังจากที่คิดอะไรเล็กน้อยต้วนหลิงเทียนก็ตัดสินใจดูสิ่งของภายในแหวน ครู่ต่อมาดวงตาของต้วนหลิงเทียนก็เบิกกว้างขึ้นกลับมีจดหมายในแหวนนี่จริงๆไม่ว่าจดหมายนี้จะเขียนถึงใครหรือใครเขียนมาถึงอย่างน้อยก็ต้องมีชื่อเจ้าของลงเอาไว้ ต้วนหลิงเทียนหยิบจดหมายออกมากางอ่านทันที ที่สำคัญตัวซองจดหมายนี้มีร่องรอยการเปิดอ่านแล้ว ควรเป็นจดหมายที่ใครบางคนเขียนถึงเจ้าของแหวนมิติวงนี้ต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำก่อนที่จะเริ่มอ่าน จุดเริ่มต้นของจดหมายก็บ่งอบกว่าเป็นผู้อื่นกล่าวถึงเจ้าของมิติวงนี้จริงๆต้วนโหยวตาของต้วนหลิงเทียนสะดุดตรงคำว่าถึงใต้เท้าต้วนโหยวที่หัวจดหมาย ต้วนโหยว คนของตระกูลหลักสืบสายโลหิตตรงของตระกูลต้วน หรือว่าจะเป็นผู้อาวุโสระดับครึ่งก้าวธรรมชาติที่รับหน้าที่มาตาหาบิดาข้าที่หายตัวไป และกลับหายตัวไปเสียเองเมื่อหลายปีที่แล้วความคิดนี้ผุดขึ้นมาในใจของต้วนหลิงเทียนในทันใด หลังจากที่คิดไปคิดมาก็พบว่าเรื่องราวนี้กลับเป็นไปได้หลายส่วน เอาล่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอย่างน้อยๆโครงกระดูกนี่ก็ไม่ใช่บิดาของข้าแน่นอนต้วนหลิงเทียนพับเก็บจดหมายไว้ในใจรู้สึกโล่งอกไปไม่น้อย ถึงแม้เขาจะไม่รู้ว่าบิดาที่หายตัวไปของเขาไปพบพานเข้ากับเรื่องราวใดเข้ากันแน่เมื่อหลายปีที่แล้ว แต่เนื่องจากเขายังไม่เห็นซากศพอีกฝ่ายนั่นก็หมายความว่าบิดาที่หายตัวไปของเขาก็อาจจะยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง แน่นอนว่ายังมีความเป็นไปได้ที่อีกฝ่ายจะพลั้งพลาดถูกบึงแห่งความตายนี่กลืนกินไปเสียแล้ว แต่จะอย่างไรก็เป็นเพียงความเป็นไปได้เท่านั้น เสี่ยวจินแล้วกลิ่นอายที่เจ้าว่าเล่ากลิ่นที่ทำให้เจ้ากลัวนักหนา มันมาจากที่นี่หรือไม่ ตอนนี้เองต้นหลิงเทียนก็นึกถึงเหตุผลที่ทำให้เขาเข้ามายังทางเดินถ้ำจนพบพานกับที่แห่งนี้ออกเขาจึงหันไปมองเสี่ยวจินแล้วกล่าวถามออกมา